สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามา แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 3 1 8 4 0 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แอดมินให้เด่นไปที่ 1 นะคะ 1 กับ 9 นะคะ 19 นะคะ ตามได้นะทุกคน 19 19 16 นะคะ สำหรับเด่น 1 นะคะ ก็จะมี 14 15 18 นะคะ สำหรับเด่น 9 นะคะ ก็จะมี 93 94 98 นะคะ ก็อย่าลืมตาม 46 นะคะ 68 เนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 58 นะคะ 40 74 24 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 94 74 18 40 นะคะ แล้วก็จะเป็น 15 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า